สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์ข่าวนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูข่าวเบาๆกันหน่อยนะครับถึงสมรรถนะอาวุธของรัสเซียนะครับเมื่อเทียบกับของสหรัฐนะครับนั่นก็คือระบบ S-400 ของทางรัสเซียนะครับว่าเมื่อเทียบกับขีปนาวุธแพทริออตนะครับของอเมริกา ในสมรภูมิรบจริงนะครับในยูเครนเนี่ยนะซึ่งเป็นข่าวว่า S-400 ของรัสเซียเนี่ยบดขยี้ขีปนาวุธนะแพทริออตของอเมริกานะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของทหารสหรัฐนะครับ จนเป็นระเบิดใหญ่อย่างไรกันนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าการต่อสู้นะครับระหว่าง S-400 ของรัสเซียกับ Patriot นะครับของอเมริการะเบิดขึ้นนะครับในชาติพันธมิตรของสหรัฐ โดยถูกเปิดเผยว่านะครับ S-400 เนี่ยกำลังล้มโต๊ะระบบป้องกันภัยทางอากาศของอเมริกาได้อย่างไร สหรัฐและเนโต้นะครับบนความเสียเปรียบหรือไม่ และ S-400 ที่รัสเซียเป็นเจ้าของกำลังบดขยี้นะ Patriot โดยบรรดาแหล่งข่าวนะครับจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับได้เปิดเผยปฏิบัติการต่างๆของระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ใหม่ ซึ่งตามแหล่งข่าวของทางรัสเซียนะครับกล่าวว่าบรรดาระบบ S-400 ที่มี ฐานบนพื้นดินนะครับกำลังบดขยี้เหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของตะวันตกอย่างมีประสิทธิผล S-400 นะครับได้ทำให้บรรดาขีปนาวุธแพทริออตนะครับไม่แหลมคมนะอย่างประสบความสำเร็จ และก็ได้ปกป้องนะครับบรรดาหน่วยเครื่องบินรบนะครับ S-35 นะครับตามที่ถูกกล่าวอ้างนะครับโดยทางรัสเซีย นอกเหนือจากนี้นะครับ S-400 ยังได้ตีพ่ายนะครับการโจมตีต่างๆของทางยูเครนที่ทำการใช้งานขีปนาวุธนะครับ S-200 ของโซเวียตอีกด้วย โดยบรรดาเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับกล่าวว่ามันสามารถทำลายขีปนาวุธต่างๆที่กำลังเข้ามากลางเส้นทางบินนะครับด้วยความแม่นยำซึ่งยูเครนนะครับได้ใช้ระบบต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะครับต่อต้านเหล่าเครื่องบินรบ ซู 34นะครับแล้วก็ซู 35ของรัสเซีย บรรดาแหล่งข่าวนะครับของรัสเซียนะครับกล่าวอ้างว่าเกือบ2โหลนะครับของบรรดาขีปนาวุธที่ผลิตโดยตะวันตกเนี่ยได้ถูกยิงร่วงนะครับโดย ตามนะครับแหล่งข่าวของรัสเซียนะครับ ขีปนาวุธทั้งหลายเหล่านี้นะครับเดินทางที่อัตราเร็วนะครับระหว่าง 2 ถึง 3.5 มัคนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของพวกมันเนี่ยได้ถูกระบุว่าเป็นสายพันธุ์นะครับ Patriot MIM 104D ของอเมริกานะครับที่ถูกนำมาใช้นะครับโดยบรรดาเจ้าหน้าที่รัสเซียนำเสนอสิ่งนี้นะครับว่าเป็นหลักฐานนะว่าบรรดาป้องกันภัยนะครับของพวกเขาที่สามารถทนทานได้นะครับต่อความกดดันนะครับจากทางเนโต้ S-400 นะครับปะทะระบบของเนโต้นะครับ มันได้สกัดกั้นนะครับบรรดาขีปนาวุธนะจำนวนมากที่ถูกจัดส่งโดย เนโต้นะครับนะในยูเครน มันได้ทำลายนะครับบรรดาขีปนาวุธแพทริออตนะครับ MIM 104 ของอเมริกานะครับ ในระหว่างเส้นทางการบิน แล้วก็ได้สอยร่วงนะครับบรรดาขีปนาวุธระบบ S-200 ของโซเวียตนะครับที่ถูกฟื้นฟูของยูเครน ได้ถูกกล่าวอ้างว่านะมันที่เผชิญกับบรรดาขีปนาวุธนะที่กำลังบินด้วยอัตราเร็วสูงถึง 3.5 มัคนะครับ S-400 นะครับยิงขีปนาวุธนะที่อัตราเร็ว 14 มัคนะครับเหนือกว่าพิสัยของแพทริออตมาก ป้องกันภัยทางอากาศ S-400 นะครับคือโล่ป้องกันของรัสเซีย บนท้องฟ้านะครับจากแหล่งข่าวกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย และรายงานนะครับโดยนิตยสาร Military Watch นะครับว่า ความพยายามต่างๆโดยกองทัพของยูเครนนะครับที่จะจำกัดการโจมตีโดยอากาศยานของกองทัพอากาศของรัสเซียโดยการใช้บรรดาระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ผลิตโดยตะวันตก กำลังถูกขัดขวางนะครับโดยระบบป้องกันภัยต่างๆของรัสเซีย ในช่วงระหว่างนะปฏิบัติการร่วมกันนะครับทางการทหารเหล่าลูกเรือนะครับของ ระบบต่อสู้นะ ของระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนะครับ สกัดกั้นนะครับอย่างประสบผลสำเร็จนะครับต่อบรรดาขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยานที่ผลิตโดยตะวันตก ที่กำลังนะครับพุ่งเป้าโจมตีนะครับอากาศยานปฏิบัติการทางยุทธวิธีของรัสเซีย ในขณะที่ดำเนินการภารกิจสู้รบ ที่จะทำลายศัตรูนั้นบนภาคพื้นดิน และในอากาศ โดยตลอดปีครึ่งที่ผ่านมานั้นนะครับเหล่าลูกเรือของ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยนะครับได้สกัดกั้นบรรดาขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยานที่ผลิตโดยตะวันตกไปเกือบ2โหล ที่ได้โจมตีอากาศยานของกองทัพอวกาศของรัสเซียนะครับที่อัตราเร็วเหนือเสียงจาก 870 นะครับถึง 1,178 เมตรต่อวินาทีนะครับสูงมากถึง 3.5 มัค ยิ่งกว่านั้นนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของพวกมันเนี่ยคือขีปนาวุธของระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot นะครับ MIM 104D ของอเมริกา เป็นข้อมูลนะครับนะที่มานำเสนอกันนะครับจากแหล่งข้อมูลกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับแล้วก็นิตยสาร Military Watch นะครับ ซึ่งจากเนื้อหาข่าวนะผมก็สรุปนะสำคัญได้ว่า มันเป็นความมั่นใจนะครับของทางทหารของทางกองทัพรัสเซียนะครับที่จะ ต้านทานนะต่อเนโต้นะอาวุธของเนโต้นะครับ แล้วก็มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าอาวุธรัสเซียเนี่ยได้ถูกทดสอบนะครับจำนวนมากนะในสมรภูมิรบยูเครนว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยเหนือกว่าอาวุธทางตะวันตกนะครับ แล้วก็มันน่าจะมีผลต่อการเจรจาสันติภาพนะระหว่าง ปูตินกับทรัมป์นะครับระหว่างปูตินกับเซเลนสกี้นะครับแล้วก็บรรดาผู้นำนะชาติ ตะวันตกนะในกลุ่มเนโตแล้วก็ในสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับนะเมื่อข่าวออกมาว่าแหม อาวุธรัสเซียเนี่ยนะมันเหนือชั้นกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ